วันนี้ครับ
ซื้อจ่าย
เออ มัน
ประเดิมให้บริการสาขาแรกณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โซนจิวเวลรี่ชั้นหนึ่งตั้งแต่วันที่
ได้หรือเปล่าอ่ะมาลองดีกว่า
สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็จะขยายผลไปอีกทั้ง สิบสาม สาขาในกทมและภูมิภาคต่างๆก็จะเป็นโครงการนำร่องเป็นการบูรณาการงานบริการของ
ช้าจังเลย
ห้า หน่วยงานรัฐก็คือสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับกรมการจัดหางานกรมการขนส่งทางบก สำนักงานประกันสังคมและกรุงเทพมหานครไว้บริการหน้าที่เดียวกัน ทะเบียนราษฎร์บัตรประจำตัวประชาชนการชำระภาษีรถยนต์ การเปลี่ยนใบอนุญาตขับขี่ รายละเอียดของการให้การบริการต่างๆนั้นนะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ของศูนย์ตามลิงก์หน้าจอนะครับ สำหรับผลการดำเนินงานในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้รับความสนใจอย่างดีนะครับทั้งมาขอรับบริการสอบถามข้อมูลเสนอข้อต้องการเพิ่มเติมจากหน่วยงานของรัฐเฉลี่ยมากกว่าสามร้อยคนต่อวัน สำหรับศูนย์ดำรงธรรมก็ยังคงเปิดอยู่นะครับให้บริการเช่นเดิมก็เป็นที่น่าพอใจก็แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้มากกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วในขณะนี้นะครับก็จะขยายความต้องการขยายขอบเขตปรับปรุงการให้บริการให้ทันสมัยขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็จะมีแผนให้หน่วยงานรัฐต่างๆได้มีการพัฒนาการดำเนินงานต่างๆให้ให้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพอำนวยความสะดวกลดขั้นตอนลดระยะเวลานะครับให้กับพี่น้องประชาชนด้วยอันนี้ก็พร้อมจะรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปบ้างนะอันนี้เราเราทำทันทีทุกอย่างทุกอย่างมันก็เยอะไปหมดนะต้องมันก็บางอย่างก็ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเรื่อง ขยะมูลฝอยของเสียอันตรายรัฐบาลประกาศไปแล้วนะครับว่า เรากำหนดว่าการจัดการขยะมูลฝอยเนี่ยต้องเป็นวาระแห่งชาติเพราะขยะปีละหลายล้านตันนะ ค่าก็หลายแสนขนาดที่เก็บไม่ได้เก็บได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรไปทำโรดแมพแล้วว่าจะจัดการยังไงขยะมูลฝอยแล้วก็ของเสียอันตรายจะทำยังไงขับเคลื่อนให้ทุกคนได้ร่วมกันนะครับวันนี้ได้เร่งกำจัดขยะมูลฝอยค้างเก่าในหกจังหวัดวิกฤตนะครับเช่นปทุมธานีสมุทรปราการก็กำจัดไปแล้วแปดล้านตันนะเห็นไหมมากขนาดนั้นนะในพระนครศรีอยุธยานครปฐมสระบุรีลพบุรีกำจัดไปแล้วกว่า แสนสามหมื่นตัน นะโดยการฝังกลบหรือร่วมเอกชน หรือร่อนขยะมูลฝอยเพื่อจะผลิตเป็นแท่งเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ป้อนเข้าสู่เตาเผาปูนซีเมนต์หรือเตาเผาเพื่อผลิตงานเนี่ยมันไม่เคยทำกันเลยนะเราก็ทำให้ได้นะ การแก้ปัญหาขยะมูลฝอยระยะยาว รัฐบาลได้ใช้เทคโนโลยีแบบผสมผสานนะให้ความสำคัญกับการแปรรูปขยะวัสดุเหลือใช้ให้เป็นพลังงานมีเป้าหมายตั้งโรงผลิตไฟฟ้าจากการแปรรูปขยะมูลฝอยจำนวน ห้าสิบสาม แห่งทั่วประเทศถ้าเราไม่ไม่ไม่ฝังกลบไม่เอามาใช้เป็นแหล่งมาเป็นต้นทุนพลังงานมันก็ เลอะอยู่แบบนี้นะเพราะมันกำจัดไม่ได้ทั้งหมด เผาไปแล้วมันก็โอเคมันก็สลายไปและได้ประโยชน์ด้วยก็อย่าขัดขวางเลยแล้วกันในการก่อสร้างเป็นเทคนิคเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วนะ ก็ไม่ให้สร้างมลพิษไม่สร้างอะไรอันตรายกับประชาชนในพื้นที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ เพื่อจะให้สามารถผลิตพ ลังงานไฟฟ้าได้ทั้งสิ้นจาก ห้าสิบสาม แห่งที่จะสร้างนะ ถ้ามันสร้างได้สำเร็จก็จะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด เมกะวัตต์ ก็เยอะพอสมควร นะปัจจุบันเปิดไปแล้วสองแห่งนะครับที่ภูเก็ตกับสงขลา ก็ผลิตได้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เมกะวัตต์ แล้วกำลังอยู่ก่อสร้างอยู่อีกสามแห่งกรุงเทพขอนแก่นพัทลุง ทุกจังหวัดมันควรจะต้องมีแล้วนะแก้ปัญหาการขาดแคลนแล้วแก้ปัญหาไฟตกไฟดับนะระยะยาวความมั่นคงนะ ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการลงนามสัญญาอีกสองแห่งนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดระยองกำลังศึกษาความเหมาะสมอีกหนึ่งแห่งคือที่ลำพูน แล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจาอีกสี่สิบห้าแห่งประชาชนมาช่วยกันนะครับนะ กันมาหารือกันนะ สร้างความไว้ใจซึ่งกันทันทีนะไม่งั้นมันก็สร้างได้สร้างไม่ได้กันอยู่เนี่ยแล้วเราก็ขาดแคลนไปเรื่อยแล้วจะทำยังไงนะฝาก ผู้อะไรนะสิทธิมนุษยชนด้วยนะมาช่วยกันคุยมาช่วยกันดูถ้าถ้าเราเราดูแลดีทุกอย่างไม่เกิดพิษเกิดภัยเกิดประโยชน์กับในพื้นที่ด้วยทุกโรงงานก็ต้องดูแลตอบแทนคนที่อยู่รอบๆนะคราวนี้เขาดูแลยังไงที่ผ่านมาผมทราบว่าเขาไปดูแลผ่านไปทางอบตอบจ เขาให้สตังค์ไปนะไป นี่นะคราวนี้มันไปถึงประชาชนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไงมันก็เลยค้างกันอยู่แบบนี้ก็ไปดูที่ว่าเขาให้มาแล้วได้ประโยชน์ไหม นะเงินเหล่านี้ต้องมาสู่ประชาชนนะไปทำอย่างอื่นไม่ไม่น่าจะดีนะ มาตรการในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาขยะที่ดีที่สุดก็คือการสร้างวินัยของคนในชาตินะ ก็ได้ให้ทั้งกระทรวงทรัพย์นะกระทรวงสาธารณสุขปลูกฝังจิตสำนึก ให้ความรู้การลดคัดแยกขยะจัดการขยะ นะในหลักสูตรด้วยนะตั้งแต่ระดับเยาวชนส่งเสริมสถานศึกษากิจกรรมลดคัดแยกนำขยะมูลฝอยไปใช้ประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ ปัจจุบันในกระแสอนุรักษ์ก็แรงนะสิ่งแวดล้อมแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลทั่วโลกเลยนะ วันนี้ทุกเวทีก็หารือกันเรื่องนี้มาโดยตลอดนะเราก็ทำให้เต็มที่ก็ ผมก็ไม่ลืมเลยนะว่าจะต้องสร้าง ความตระหนักรู้ให้ทุกฝ่ายได้เห็นเห็นความสำคัญของพัฒนาที่ต้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ วัสดุทางเลือกมีการรีไซเคิลเหล่านี้นะเช่นชานอ้อยมันสำปะหลังปาล์ม ผักตบชวาฟางข้าวนะเป็นบรรจุภัณฑ์ปลอดสารพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็เพิ่มมูลค่าเศษวัสดุด้วยช่วยกันช่วยกันทำช่วยกันซื้อช่วยกันใช้นะ ข้อดีก็ไม่มีสารก่อมะเร็งย่อยสลายได้สี่สิบห้าวันเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ด้วย ทนความร้อนทนน้ำทนน้ำมันเข้าไมโครเวฟก็ได้นะ ต่างจากขยะพลาสติกเนี่ยใช้เวลาถึงสี่ร้อยห้าสิบปีนะโฟมใช้เวลานับพันปีในการย่อยสลายนะเพราะฉะนั้นเราทิ้งโฟมพลาสติกปริมาณหกสิบเอ็ดล้านใบต่อวัน เนี่ยตัวเลขเหล่านี้น่ากลัวนะต้องช่วยกันนะครับช่วยกันลดช่วยกันเลิกใช้สักทีนะทำไมจะเลิกใช้พลาสติกเลิกใช้